สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้ก็ มาดูครับการเสริมขาทุเรียนนะครับเสริมขาทุเรียน วันนี้ทุเรียนก็ ปลูกไว้ ตั้งแต่เดือน กันยายนปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เดือน วันนี้วันที่29นะครับกรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ครบกำหนดนะครับเสริมขานะครับเสริมขาเนี่ยนี่เม็ดของคนนี้นะครับนี่เม็ดของคนนี้นะนี่เจ้าของเม็ดนะนี่เอาแล้วผมก็มาปลูกวันนี้ท่านก็มาเสริมขาให้ผม
ครับ
นี่ครับพี่ดำนะ เซียนทุเรียนเหมือนกันนะครับ ราชาทุเรียนเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเสริมขาให้ผมพร้อมด้วยพรรคพวกหลายคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทุเรียนปลูกด้วยเมล็ดนะครับปลูกด้วยเมล็ดของพี่ดำนะ ตอนนี้ครบก็10 เดือนเสริมขาได้ถ้าเราให้โตกว่านี้นะครับไม่ไหวนะฮะไม่ไหวต้นมันใหญ่เกินนะครับ
รวบข้าวกันไม่ถึง
มันรวบเข้ากันหายากนะเดี๋ยวเรามาดูครับมาดูกันเสริมขานะครับทุเรียน10 เดือนนะครับ นี่กรีดลำต้นแล้วนะครับนี่กรีดลำต้นข้างๆเตรียมพร้อมนะครับอันนี้ก็ พี่ดำหรือว่านายหัวดำเรานะครับ ปาดข้างเสร็จนะครับอันนี้ก็เชือกผูกนะครับเชือกผูกต้นนะดูลักษณะนะครับที่ว่าเรา
เป็น
เสริมนะครับต้นนี้นะ3 ต้นนะมีต้นเอาดูนะครับเปิดอย่างนี้นะเปิดนี่เปิดซ้ายเปิดฝานะ
เอาเริ่ม
ทั้งสองต้นนะครับพร้อมอ้าวนี่ครับใช้เชือกนี้ก่อนนะดึง
พร้อม
คือเราใช้เชือกอันนี้มัน จะง่ายนะมันดึงเข้าหา ง่ายกว่าแล้วนะครับ
ดึงแล้ว
ดึงเข้าอย่างนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับ เรามีต้นแม่อยู่ตรงกลางครับเวลาปลูกให้ต้นชิดติดกันอย่างนี้นะครับนะ อย่าปลูกให้ห่างมันจะเสริมขาง่ายนะ ใช้เชือกนี้ก่อนก็ได้หรือว่าจะใช้เทปพลาสติกใส ที่
ก็ได้
ก็ได้พันที่แข็งนะ
แต่ความแข็งแรงมันไม่มี
แต่ความแข็งแรงอันนี้จะแน่นกว่านะจะแน่นกว่าทนทานกว่ามาเห็นนะครับ นี่ครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น
เสร็จไปหนึ่งต้นคือพอเสร็จอย่างนี้เดี๋ยวเราเอา
พอเทปขาว
ผ้าเทปขาวนะผ้าเทปขาวพันอีกรอบหนึ่งนะพันอย่างนี้ครับ
พัน นี่ไง
นี่ครับคือการเสริมขานะครับของนายหัวดำนะ นะครับก็อย่างน้อย45 วันถึง50 วันนะครับเนื้อก็จะติดกันแล้วก็แกะผ้าเทปนี้ออกนะ
เอาต้นต่อไป
เอาต้นต่อไปอันนี้ก็เมื่อกี้ปาด แล้วนะใช้มีดปาด เนื้อเยื่อคือก่อนที่จะ ทาบเสริมขาเนี่ยครับควรใส่ปุ๋ยไว้อย่างน้อย20 วันเพื่อให้ต้นเนี่ยมันลอกง่ายนะ พอต้นลอกง่ายมันก็จะติดเร็วเพราะมันมีความพร้อมมีความสมบูรณ์นะของต้นนะครับ
ต้นต่อไป
ครับ นี่ครับ ทุเรียนต้น10 เดือนนะครับบางทีก็ต้นก็ใหญ่มากนะเกินกำลังนะ อันนี้มันพร้อมเลยนะขนาดนี้กำลังดีไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไปแล้วก็จะติดง่าย กับการทำงานก็จะคล่องตัวนะ ครับ อันนี้นะครับ คือเราปาดให้ถึง เนื้อนี้นะฮะให้เนื้อนะครับ นี่ครับเห็นไหมเนื้อ ดูให้ชัดรอบต้นอีกทีนะ ขนาดนี้กำลังเสริมขาอันนู้นก็เดี๋ยวก็เสริมอีกนะ อีกแถวหนึ่งอีกต้นหนึ่ง แค่นี้นะครับ แล้วก็ผ้าเทปใสพันนะอีกทีหนึ่งแต่เราดูอย่างนี้มันไม่อาจจะดูไม่เห็นว่าผ้าเทปใส นะครับ อยู่นะครับ
มีช่องสนิทช่องแคบ
มี พันนี่พันกว้างนี่อยู่ล่างพี่ดำอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างล่าง
ว่าง อันนี้มันแคบ
อันนี้พันอันนี้พันมันมีใช้สองชนิดพัน
มัน อันนี้มันสอดช่องแคบได้
ช่องแคบนะ
นี่ไงมันสอด
ครับดูนะครับอันนี้คือพันอันเล็กๆนะครับที่มันจะ แคบๆนะจะทำงานลำบากก็ใช้แบบนี้นะใช้แบบนี้นะเติม ครับ ครับแค่นี้เองนะครับ เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ เราก็ ตัดยอดนิดนึงเพื่อตัดอาหารนะตัดยอดเห็นไหมครับเห็นไหมยอดนี้เราตัด
ท่อเลี้ยง ไว้กิ่งด้วย
ไว้แต่ว่าเราไว้กิ่งเลี้ยงนะไว้กิ่งสังเคราะห์แสงนะนี่ครับ อันนี้ก็ต้นแม่ยังอยู่เหมือนเดิมเราตัดต้นซ้ายต้นฝาอันนี้นะครับ นะครับขาครับทีมงานของพี่ดำนะเสริมขาดูครับนะ อันนี้ถ้าเราไม่ตัดยอดเราก็ตัดต้นได้นะครับตัดต้นนี้ได้เลยนะเพื่ออันนี้เราก็พันเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามานะครับแล้วก็เสริม นะครับ
ในเนื้อเยื่อแนบสนิทกัน
ให้เนื้อเยื่อประกอบกันนะครับ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะ เสียบนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับให้มัน มีความสมบูรณ์มันจะติดง่ายนะจะติดง่าย แต่ถ้าเรา ไม่ใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงก่อนมันจะลอกยากแล้วก็ติดยากด้วยนะคือหน้าเนื้อ เปลือกเนี่ยมันจะลอกยากพูดง่ายๆนะมันจะลอกยากนะ นะครับพันอย่างนี้ครับนะ เดี๋ยวเราก็ใช้ผ้าเทปพลาสติกใสพันอีกรอบนึงนะครับ ประกบให้เนื้อมันแน่นให้กบเลยตอนนี้ก็ติดแน่นแล้วนะ มันติดง่ายครับทุเรียนนะติดง่ายมากนะ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งต้นเดี๋ยวไปดูทีมงานนะเสริมขานะทีมงานเสริมขา ใช้เม็ดทุเรียนบ้านทั้งหมดนะครับจิ้มและปลูกนะครับนะ ที่เราเสริมขาคือเราหาต้นใหญ่นะครับเป็นหลัก แล้วก็ดึงต้นซ้ายต้นฝามาเสริมนะครับ ครับเราดึงนะฮะ ก็เดี๋ยวใช้ผ้าเทปพลาสติกใสเหมือนเดิมครับประกอบอีกทีหนึ่งนะประกอบอีกทีอันนี้เราเพื่อให้ แน่นนะครับให้แน่นนะครับแต่ว่าเราอย่าไว้นานเกินครับเดี๋ยวต้นนี้มันจะกิ่วต้นมันจะคอด เราเห็นว่าเนื้อเยื่อติดแล้วก็ตัดถุงพลาสติกออก ตัดเชือกฟางนี้ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับทุเรียน สูงมากครับทุเรียน10 เดือน นะครับต้นก็ประมาณนิ้วโป้งกว่าๆบางต้นนะต้นก็พอดีเล็กบ้างนิดหน่อย นะครับ แล้วก็เสริมด้วยผ้าเทปพลาสติกใสอันนี้นะครับ คือการเสริมขาที่เหมาะสมอย่าลืมนะครับการปลูกต้องปลูกให้ต้นชิดติดกันนะครับมันจะทำง่าย จากที่ผมได้มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ฝนก็ตกตกแก๊กก็แก๊กลงมาแหละนะฮะเห็นไหม นี่ครับ ผ่านด้วยผ้าเทป ก็เรียกผ้าเทปอันนี้มันเป็นพวกเล็กซีนนะที่ซีน อาหารได้นะแต่มันมีทั้งแผ่นเล็กแผ่นฝนกำลัง ฝนตกนะครับ นี่อันนี้นะอันนี้ทุเรียนบ้านนะทุเรียนบ้านชำถุงเห็นไหมชำถุงเนี่ยทุเรียนบ้านชำถุง3ต้นนี้ อันนี้ทุเรียนบ้านที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับจิ้มนะเมล็ดเห็นดูครับ6ต้นครับไม่รู้ว่าเลือกเอาต้นไหนนะ นะครับ กำลังเสียบครับกำลังทาบโทษที กำลังทาบยอด เสริมขากำลังทาบเสริมขา นะ เห็นไหมครับอันนี้ทุเรียนบ้าน ชำถุงนะครับ ชำถุงนะครับ อันนี้ทุเรียนบ้าน จิ้มด้วยเม็ดท่านดูครับ ต้นใหญ่นะต้นใหญ่มากนะเห็นไหม กำลังเสริมกำลังเสริมขา นะครับท่านดูนะ นี่คือ ความจุดเด่นนะฮะจุดเด่นของทุเรียน บ้านนะฮะเม็ดนะที่เอามา ไปอาจจะไม่สวย ดูนะครับ6ต้นนะฮะ ดูลักษณะ อันนี้ทุเรียนบ้านชำตุงแล้วก็เอาเม็ดมาเสริมเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ดูเป็นแถวเลยนะ ต้นนี้8ต้นนะฮะเห็นไหม8ต้นทุเรียนบ้าน เม็ดจิ้มนะเม็ดจิ้ม ครับ อันนี้ ต้นนี้สวย ต้นนี้ทุเรียนบ้านชำถุงนะทุเรียนบ้านชำถุง เนี่ยผมจะปักไม้ไว้อย่างนี้นะต้นไหนที่ปลูกคู่อ่ะเพราะผมเปรียบเทียบนะ อันนี้สวยนะ มีเหลือไม่กี่ต้นนะสวยแบบนี้ เหลือไม่กี่ต้นครับ นี่คือข้อดีของการ ปลูกทุเรียนบ้าน ชำถุงหรือว่าเม็ดนะอันนี้ทุเรียนบ้านชำถุงนะครับอันนี้เสริมอีกนะเสริม เม็ดยังโผล่อยู่นะ อันนี้6ต้น นะครับ6ต้น ดูโคนใหญ่ครับนี่ถ้าไม่เสริมนะช่วงตอนนี้มันได้10 เดือน9 เดือน10 เดือนถ้าไม่เสริมมันจะใหญ่กว่านี้ครับดูครับใหญ่กว่านิ้วโป้งผมครับ นี่คือข้อดีนะครับสรุป ถ้ามีทุเรียนบ้านเม็ดนะจิ้มเลยนะ จิ้มไว้นี่มันใช้เวลา8 ถึง 10 เดือนนะครับ ก็จะสวยงามอย่างนี้ครับต้นจะสมบูรณ์นะครับ เม็ดทุเรียนนี้ผมเอาของพี่ดำนะครับพี่ดำนะเจ้าของเม็ดทุเรียนพี่ดำเบอร์โทรอะไรเผื่อว่ามีคนติดต่อ
062 691
062 691
8152
8152ครับถ้าต้องการเม็ดทุเรียนบ้านอย่างนี้นะครับนะ ติดต่อพี่ดำได้เบอร์นี้นะครับ